เมื่อรันโปรแกรมขึ้นมานะคะ จะแสดงข้อความว่า enter score หนึ่ง ให้กรอกคะแนนลงไปนะคะ เช่นกรอก ยี่สิบ คะแนน เสร็จแล้ว enter score สอง กรอกคะแนนลงไป สามสิบ คะแนน แล้วก็ enter score สาม กรอกลงไป สี่สิบ คะแนนนะคะ รวมกันแล้วมันจะได้ เก้าสิบ คะแนนนะคะ ก็กด enter ปุ๊บ มันก็จะแสดงข้อความว่า score is เก้าสิบ นะคะ แล้วก็ your get grade สี่ นะคะ คนได้รับเกรดก็คือเกรด สี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งรอบนะ รันโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บนะคะ จะแสดงข้อความ enter score หนึ่ง ใส่ลงไปคะแนนแรกกรอก อันนี้นักเรียนจะกรอกคะแนนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่า สาม คะแนนรวมกันให้มันได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย นะคะ คะแนนแรก ยี่สิบห้า คะแนนที่สอง ยี่สิบ คะแนนที่สาม ได้ สิบห้า รวมกันแล้วจะได้ หกสิบ อ่า score is หกสิบ เกรดที่ได้ก็คือเกรด สอง ประมาณนี้นะคะ